เปิดภาพครอบครัวมโนบาล ฉลองวันเกิดสาวลิซ่าBlackpinkกันอบอุ่นพร้อมหน้าพร้อมตา ทำตามความฝันสำเร็จค่ะ ต้องบอกว่าสาวคนนี้อายุ ยี่สิบหก ปีนะคะ ความสวยเองต้องบอกเลยว่าน่ารักจัดเต็มจริงๆแล้วค่ะ อย่างนั้นสาวเดียน่าล่าสุดนี้ก็ไม่ได้มามือเปล่านะคะ หลังจากมาร่วมงานเจ้าตัวทำเซอร์ไพรส์สุดน่ารัก สั่งทำเค้กลวดลายพิเศษนั่นก็คือ เค้กม้าหมุน โดยจากนั้นคุณแม่ของลิซ่าโพสต์ภาพลูกสาวพร้อมหน้าพร้อมตาสุดแสนอบอุ่นลงผ่านอินสตาแกรมถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความฝันของลิซ่าเลยก็ว่าได้ ที่อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันในวันเกิดค่ะ เธอได้พูดเอาไว้ว่าถ้ามีเวลาก็อยากกลับมาหาครอบครัวที่ไทยให้บ่อยที่สุดค่ะ ซึ่งวันนี้ลิซ่าทำได้สามารถทำตามแผนความฝันของตัวเอง ใช้เวลากับครอบครัวบ่อยขึ้น ท่ามกลางแฟนคลับก็ส่งอวยพรเธอกันอย่างมากมาย ทางทีมงานก็ขออวยพรให้เธอมีความสุขมากๆค่ะ